พลอากาศโทศรีศักดิ์สุจริตธรรมเป็นหนึ่งในวีรชนครับที่ร่วมสู้รบกับกองทัพญี่ปุ่นในเหตุการณ์ยกพลขึ้นบกที่อ่าวมะนาวประจวบคีรีขันธ์นะครับและเป็นหนึ่งในวีรชนที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับ แม้ว่าวันเวลาจะผ่านล่วงเลยไปนานกว่า 70 ปีแต่ว่าร่องรอยของเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นยังคงอยู่ในความทรงจำของหนึ่งในวีรชนคนนี้ไม่ลืมเลือนติดตามจากรายงานครับ
ญี่ปุ่นที่ขึ้นที่ประจวบเป็นมีกำลังประมาณ1กรมผสมมี4กองพันกองพันที่1เข้ายึดตัวเมืองประจวบยึดสถานีตำรวจยึดสถานีรถไฟยึดที่ว่าการเกิดการรบขึ้นเขาขึ้นที่อ่าวมะนาวเขาจอดเรืออยู่ทางโน้นหน้าเขาคลองวานซึ่งมันเป็นที่ลับ ทำไมเขาถึงรู้เรื่องดีเพราะครูฝึกบินญี่ปุ่นเขามาฝึกบินให้เราในระหว่างนั้นเขาขึ้นบินเขาก็ถ่ายรูปเอาไว้หมด
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่2ขณะทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่อ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถูกถ่ายทอดผ่านความทรงจำของพลอากาศโทศรีศักดิ์สุจริตธรรมวีรชนผู้กล้าในวัย 98 ปีที่ร่วมสู้รบในสมัยนั้นอย่างไม่รู้ลืมราวกับว่าเหตุการณ์ต่างๆเพิ่งเกิดขึ้นทั้งๆที่ผ่านมาแล้ว 74 ปี ในครั้งนั้นพลอากาศโทศรีศักดิ์หรือเรืออากาศตรีสมศรีสุจริตธรรมนักบินหนุ่มจากจังหวัดเชียงใหม่วัย 23 ปีผู้บังคับหมวดกองบินน้อยที่ 5 เป็นคนแรกที่พบกองทัพญี่ปุ่นขณะไปลากอวนหาปลาที่อ่าวมะนาวเวลาประมาณ 4 นาฬิกาของวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2484 และเป็นผู้นำกำลังทหารอากาศเข้าสู้รบกับกองกำลังญี่ปุ่นอย่างกล้าหาญทุกคนสู้อย่างสุดใจถึงแม้จะมีกำลังพลเพียง 140 คนก็ตาม
ญี่ปุ่นใช้ ลูกระเบิดขว้างเข้ามาในหมู่พวกเรา ตายไป2 คน จ่าตรีนรชาติสิริโสภา กับพลทหารอีกคน ของเรา มันไม่เคยได้ยินไม่เคยได้รู้ไม่เคยได้รบจริง แต่ว่าไม่กลัว ไม่มีความกลัว เวลาฝึก เรายิงปืนพวกเราเนี่ยตัวสั่นแต่พอรบจริง มันไม่หนีไปไหนมันจะสู้ บางคน ไม่มีอาวุธก็ยังจะสู้ วิ่งออกไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นใช้เวลาถึง 33 ชั่วโมงกว่าทั้งหมดจะยุติ 42 ชีวิตของเหล่าวีรชนกองบินน้อยที่ 5 สูญเสียไปหลังสงครามสงบพลอากาศโทศรีศักดิ์ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนที่น่องขาด้านซ้ายและยังคงทิ้งร่องรอยของบาดแผลมาจนถึงทุกวันนี้
ผมเป็นคนทั้งฝังศพ ผมเป็นคน เจรจาสงบศึก ลงชื่อใน ใบสงบศึกฝังศพพวกเหล่านี้ ขุดศพมาฝังอีก ทำคนเดียวเกือบทุกอย่าง เพราะฉะนั้น เมื่อ ได้สัก34 ปี เขาเกิดเป็นยังไงขึ้นมาพิจารณาว่า ผมเนี่ย เป็นฮีโร่ เขาเลย ยกย่องให้เป็นวีรบุรุษอ่าวมะนาว
ภาพหินแกะสลักที่ทำจากหินทรายเขียวน้ำหนักกว่า 60 ตัน จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานให้กับวีรชนผู้กล้ากองบินน้อยที่ 5 หรือกองบิน 53 ในปัจจุบัน ภาพแกะสลักด้านหน้าแสดงถึงการสู้รบเพื่อปกป้องเอกราชและอธิปไตย ส่วนภาพแกะสลักด้านหลังนั้นเป็นการเซ็นสัญญาสงบศึก นอกจากนี้ยังมีอนุสาวรีย์รายนามผู้เสียชีวิตทั้ง 42 คนจากศึกสงครามในครั้งนั้นด้วยเพื่อเป็นการสดุดีที่ท่านเหล่านี้ใช้ชีวิตปกป้องผืนแผ่นดินของชาติเอาไว้
ขอให้ ประชาชนคนไทย ทุกผู้ทุกนาม ดูเยี่ยงอย่าง วีรชนของกองบินน้อยที่ 5 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2484 เรา มีกำลังน้อยกว่าเขามากมายแต่เราก็เอาชนะเขาได้ด้วยผลแห่งความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงดู เยี่ยงอย่างของวีรชน
สงครามโลกครั้งที่2ถึงแม้ไทยจะไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดแต่ความสูญเสียที่ไทยได้รับมากมายมหาศาลไม่แพ้ชาติที่แพ้ศึกสงครามแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถรักษาไว้ได้และไม่ถูกทำลายคือความสมัครสมานสามัคคีของวีรชนคนในชาติที่ร่วมกันใช้ชีวิตปกป้องผืนแผ่นดินไทยเอาไว้ไม่ให้ถูกรุกรานย่ำยีจากข้าศึก สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าว Thairath TV รายงาน